ชนะชนะอีกคนหนึ่ง
เอามันคือเป็นก้อน
เกี่ยวกันป่ะ
เอามันเป็นก้อนอะไรได
สองสาม
สบายดี
สบายดี สบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนาง Channel มื้อนี้มาพบกับสาวๆทั้ง3คนเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำกูให้เพิ่นแนะนำตัวก่อนทุกคนเนาะตื่นเต้นอะ ผู้นี้เลย
สบายดีทุกคนตูเดอมาจากซอยน้องสาวเราขมว
นะฝากไปติดตามเพิ่นได้เด้อคนแล้วก็
น
น้อง
สบายดีทุกคน
กิฟ
สองน้อง
เอาลืม
ลืมสองตัวเอง อย่าลืมฝากติดตามมันซองน้องกิฟสาราเลยนะทุกคน
แล้วก็หน้าใหม่เนาะเด็กปัน
หน้าใหม่ยังใหม่
สบายดีข้อยชื่อนางน้อยเด้อ
เพิ่นยังบ่มี YouTube เลยน้อง
ยังบ่ทันได้ตั้ง YouTube นะทุกคนฝากไปติดตาม Facebook ก็ได้บ่ฝากอันเปิดวาร์ป Facebook เพิ่นแน่
เฟซบุ๊กนางน้อย PTN เด้อ
นางน้อย PDN เนาะทุกคน
ภาษาอังกฤษเด้อทุกคน
ใครสนใจทางใดกะ ขอ ให้ทุกคน
เป็นไงน้องนางวันนี้คือว่าเขาบอกแกว่า
มันหนาวนะมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นเนาะ
หนาว เอออากาศมันเย็นๆ
ตื่นเต้นเนาะอากาศ
ฝากไปติดตามสาวๆในทุกคนวันนี้พวกเขาทั้ง4คนเนาะพาทุกคนมาเล่นเกมทุกคนนี่เลยนี่ก็ได้เตรียมสถานที่อย่างเรียบไปทีมฮ้อยเนาะเฮาพาทุกคนมาย้อนยุคแบบวัยเด็กสินะหลินอยู่โรงเรียนอมน้ำเป่าเป้งเนาะกินมะกล้วยแล้วก็เป่ากระโปรงนะทุกคน
อมน้ำ
หมักโป้ง
มะโป่ง
กระโปง
เต้นเต้นเต้น
ก็ว่าอยู่
ก่อนอื่นเบิร์ดให้พิธีกรเฮาแนะนำเลยเนาะกติกาว่าเป็นแนวใดแนะนำเลยทุกคนฝากพิธีกรเลย
โอเคก่อนอื่นเบิร์ดเฮาชิมาเลือกทีมกันซะก่อนเนาะให้อหย่างวะเป่ายิงชุบบ่มีอย่างวะ
โอ้น้อยออก
โอน้อย
เออเอาโอเคแบบนั้นแหละเอาโอเค
มาสี่คนเนาะทุกคนมาลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิ
มาซี
อันนี้น่าจะเป็นแบบไม่ได้อยู่เทียมเดียวหรอก นะ
โอ้น้อยอ่ะ
เอา
เอาน้อยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
นี่
สีส้มสีส้มสีส้ม
ก็มา
สีส้ม
พอดีเลยเนาะลุงเสือ
นี่สาวงามอันนี้สาวลอยน้
เอาคือสิบโต๊ะตรงน้ำนั่น
ทีมใจบาดาลเอาเน็บเน็บเน็บ
ไม่สิไปอะไรบ่
ำใช่ค่ะนี่ว่า
ว่าบ่ได้สนับสนุนบ่ได้เนาะ
อันนี้เป็นทีมใจบาดาล
ใส่อันหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ทีมเรานี่นะ
บรุษบ่
บ้าอันนี้อันทีมสองสาวสู้ซีฟเด้อทุกคน
อันนี้เราเลยสาวเราทีมยังทีม
โอเค
งาม
วันนี้มาพังกติกาเด้อ วิธีเล่นเกมก็คือ ให้เอาทุกคน ดูดเอาน้ำนี้ ไปปูใส่ตุกน้ำตัวนั้นให้มันเต็มบนข้อสีแดงนั้น ให้มันเต็มข้อสีแดงเอาอย่างมาเบิ่งอย่างมาเบิ่ง
โอ้ยจิ๊บจิ๊บจังเลยเนาะ
สิรถหรือสิพังวะ
ปลาเมื่อกี้เพื่อเฮาสีเต็ม
เอาดูดตัวน้ำตัวนั้นแหละครับมาปูชนี้ให้มันเต็มข้อสีแดงตัวนี้เห็นบ่
อันนี้ลมพัดมันสิบ่นั่นบ่
คนละทีมเด้อ ไผสิเอาทุกใดก็ได้แต่อย่าลืมเด้ออย่าลงของไผของมันนะได้ ทีมนี้
อันนี้แกะออกก็บ่ได้บ่
เออแกออกบ่แล้วบ่ได้บ่ได้
บ่อยากฮู้ว่าลิ้นแนวใดลิ้นเบิดสองคนเลยบ่หรือว่าลิ้นเท่า
นี่เบอร์สองคนเลยบาทเดียวเลย
แบบซอยเดียวนะ
ซอยเดียวเออมันจะเก็บไว้
น้ำนี่ก็ดูดมาพร้อมเดียวเนาะ
แม่โอ้บ่ได้อย่าขี้ล้างเนื้อไว้ อัดไว้เนาะแล้วก็จึงมา ขายโอเค ต่อไปแม่นหลังจากที่น้ำเต็มนี้แล้วมานี้ แล้วก็มาหาจานนี้จานนี้จะเป็นแป้งเพราะว่ายังไม่ได้ใส่แป้งที่ใส่เดี๋ยวนี้เลย
แป้งอยู่ใส่สเปค
เฮาบ่ได้เฮาต้องได้เป่าเห็นหยังบ่เอากระโปรงมาใส่บ่
บ่สิเป่าเลย
เป่าให้มันเบิด
เป่าให้เบิดซื้อเป่าให้หน้าขาวดิ
ปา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 
พอแล้วติบ่
พอ
ไม่เห็นใจคนเป่าเลยเหรอ
เอาแป้งเบิดเบิด
บ่เออบ่เออ
บ่
เอาจานนี้เด้อ
พอแล้วติบ่เออเห็นว่าปุ๊บปุ๊บมีอะไรใช้ได้นี่
โอเค หลังจากเป่าแป้งแล้ว ให้มากินมะกล้วยทางนี้ทางนี้ มา นี่มะกล้วยทางนี้
โกงอย่างไปก่อนกับบ่น่ะคนใดก็
มะกล้วยอยู่ทางนี้ กินมะกล้วยมะกล้วยแม่น
มากเดียว
สองหน่วย
ทีมหนึ่ง
เอาทีมหนึ่งสองหน่วย คนละหน่วย
เอาก็เดี๋ยวกินคนละครึ่ง
บ่ได้บ่ได้เอากินคนละหน่วย ให้กินให้ไวที่สุด
เป็นอย่างบ่เป็นอย่างอัน
แล้วมาเป่า
กล้วยทุกคน
แล้วมาเป่ามะโป้ง
มากินกล้วย
แล้วมาเป่ามะโป้งเด้อ
คนละหน่วย
คนละหน่วย
ให้แตะ
คือบ่เอาสีเดียวคือบ่เอาสีเดียว
ได้แล้วจบ
เอาคือบ่ให้มันเป็นสีคู่เลย อันนี้ยังคู่
เออนี่ก็ได้โอเค นี่เด้อสีบัวเอาให้ทีมสีนี้
ทีมสีส้ม
อันนี้เพราะว่าแยกสีเดี๋ยวอยู่แล้วเด้อ
อ่ะเนาะทุกคนตอนนี้เนาะกรรมการพวกเราก็ได้ทวนกติกาไปแล้วเนาะว่าเฮ็ดอะไรแนวใดเนาะขั้นตอนทางอีกก็ต้องได้กดน้ำเอียงเนาะแล้วก็เฮาสิมาเริ่มเกมกันเลยทุกคนเราต้องตีโป่งก่อนเนาะนี่กรรมการของเรา
เราจะนับตีป้องกันนะนับ1ฮอต3แล้วเริ่มแล้วเนาะเพราะว่าเราจะจับเวลา เดี๋ยวตีโป่งก่อนไหมไม่แล้ววะ
หมดแล้วตีโป้งแล้วแต่สุเจ้าเลือกเดี๋ยวไปเองก็ได้
โป่งแล้วจังนับเวลาเนาะค่ะ
บ่ค่อยเอาเลย
เนี่ยเนี่ย
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็มาสิก็มาสิคะก็มาสิ
ยานเนาะมาติลา
มาเดี๋ยวก่อน
คือ
ทุกคน
ตีเดียวเนี่ยเนาะ
อันเป็นกำลังใจให้ตุ้ยแล้วส่งให้เราสาว
วันนี้ไอ้ต่ายไปอยู่นะทุกคน
ไอ้ตายเพิ่นบ่อยู่อันเพิ่นส่งตัวแทนมาก็คือตู้นั่นเองนะทุกคน
เอากรรมการ
มาสิ
ยานเนาะ
มาเอาเริ่มเริ่ม
นับ1 2 3เริ่ม
เอาสู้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 
น้องเกมน้องเกม
ผมเวลาเด้
สีเหลืองสู้สู้สู้
ດຽວ ດຽວ ນ້ຳເຂົ້າຫູດັງ. ບໍ່ໃຫ້ຍໍ ບໍ່ໃຫ້ຍໍ.
ຕາຍ. ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້.
ໄວ ໄວແນ່ ສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ບໍ່ໃຫ້ຍໍ ບໍ່ໃຫ້ຍໍ.
ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ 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 ສູ້.
ນ້ອງກິບນຳ.
ມ່ວນໄໝ ມ່ວນໄໝ?
ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສູ້.
ບໍ່ມີຍົກເດີ ບໍ່ມີຍົກ.
ເອົາ ກິນບໍ່ມີຍົກ. ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້. ເດ້ ຊິເຕັມແລ້ວ ຊິເຕັມແລ້ວ. ເມື່ອຍເດ້.
ເອົາເວລາເດ້.
ແລ້ວຢືນຢູ່ຜູ້ໃດກໍ ເອີ ຕາຍ.
ຊິເຕັມແລ້ວ ຊິເຕັມແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ແນ່ ນ້ອງນາງເອີຍ.
ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້.
ໂອ້ຍ ຕ້ອງແຕະມືດຽວກ່ອນເດີ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້. ສາຍທຳມັນແຮງນະ. ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ຕາຍ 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 ຕາຍ. ເຂົາກິນເຕັມແລ້ວລະແກ.
ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້.
ໂອ້ ຄຳໃຫຍ່ຢູ່ນະ.
ເຕັມແລ້ວ ສູ້ໆ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ຄຳໃຫຍ່ ສີເຫຼືອງສູ້ ສູ້ ສີເຫຼືອງສູ້ ເຕັມແລ້ວ ບໍ່ຕ້ອງແລ້ວກັນນະ.
ບໍ່ໄດ້ ເປົ່າຂີ້ລັກບໍ່ໄດ້ ເປົ່າຂີ້ລັກບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງເປົ່າ.
ເອົາ มันคือเป็นก้อน
บ่เกี่ยวกัน ป่ะ
มันเป็นก้อนอีหลีเด้
มาไปก่อนแล้ว มาเล่นมาต่อโลด เล่นไปต่อโลด
โอ้ย หายใจนำก็บ่ทันได้สิเจ้าเอ้ย ดูก่อน ลิงกิน
ไวๆ แม่
ลิงกินกล้วย
ทุกคน
มาแล้ว มาแล้ว คำท้าย
ก็มาสิ ก็มาสิ ก็มาสิ
หมดเด้อ บ่ตาย
ตายแล้ว ตายแล้ว เจ็บมาก เอาเปล่าวะ
บ่มีบีบเด้อ ไผบีบฟาวล์เด้อ เป่า เป่า เป่า
มันเป่าบ่ขึ้น
ปิดมา ปิดมา
ตายเลย
เป่าบ่ขึ้น ตาจะ
ชนะ ชนะ อีกคนนึง
ชนะ โอ้ เจ็บเลย
โอเค โอเค ชนะ
ชนะ ชนะ
เออ
เจ็บ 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 ทำไมทุกคนยิกอ่ะ
ไม่ได้ยิกได๋ค่ะ บ่เป็นหยัง ชนะกะ
ชนะ ทุกคน
ขอเจ็บบ่หนู
อันทีมตู้เสียแล้วทุกคน
เสีย
บ่ลงรถอยู่
โอเค ไปยืนหน้าพุ้น
ก็คือเฮาก็สิมาสรุปเนาะ อันทีมที่ชนะก็คือทีมน้องนาง Channel เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทีมแพ้เนาะ แต่ว่าเฮาสิมาลงโทษ แต่ว่าบทลงโทษเฮาสิบ่บอกว่าเฮาสิลงโทษหยัง
นะ อันให้กรรมการที่ลงโทษ
เฮาโลดแล้ว
แม่น เพราะว่าตอนลงโทษเฮาจะปิดตา
เฮาเสียแล้วให้กรรมการเป็นผู้ถืกโทษแทน บ่แม่นบ่
บ่แม่น
คือว่ากติกาวันนั้น
นั่นได้ต่อให้น้องนางเว้าเอา
ให้น้องนางว่าบ่เนี่ย
นะทุกคนสรุปแล้วกะทีมของพวกเราชนะนะทุกคนทีม
ชนะ
ชนะแบบ
ของเจ้าเพิ่นกับแพ้เนาะ
นี่ชนะไปแบบงามๆเลยนะ
แม่นบ่แม่นบ่มั่นใจบ่
แม่ แม่ มันไผ่โกงไผ่โกง
อ้าวสติบ่เอาแม่น
เอามาสิ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเนาะ บทสรุปก็คือทีมของพวกนางชนะแล้วก็บทลงโทษยังบ่ฮู้เนาะนางกับบ่ฮู้คือกัน
บ่มีไผฮู้
ขนาด นางเป็นเจ้าของช่องนางยังบ่ฮู้เลยว่าเป็นบทลงโทษหยัง
แม่แหละนี่ ผู้แพ้นี่ยังหลักฐานยังเนาะยังเนาะ
ได้ยินบ่
มันเป็นยัง
กบห้องกบห้อง
มีคนเหยียบเขียด
ดังอัก แตกพลังพลัง
เนาะ
เมื่อยแห้งเนาะทั้งเมื่อยทั้งม่วนเลยเนาะ
แม่น
บอกท่านผู้ชมว่าไปเข้าบทลงโทษเข้าสู่บทลงโทษ
เนาะไปวันนี้เฮาสิไปเข้าสู่บทลงโทษกันเลยซึ่งบทลงโทษนั้นเพิ่นก็จะอัตตานะจ๊ะอัตตานะจ๊ะ
ผู้แพ้ ทำไมชื่อเธอทำมีกับฉันล่ะ
ทำใจนะจ๊ะไปทุกคน
ไป ไปกันเลย สิง
ห้ามกลัวจับห้ามกลัวจับ
กดจับ
กอกกแกกแกก
เสียงอย่างว่า
นั่นเลยวะ
แป้งบ่จ๊ะ
ปกติ อืมโอ้ย แสดงไม่
แม่นแล้วนี่แป้งแล้วยี่หัวนี่แม่นแล้ว
ไม่ต้องทาย
อย่าพา
นะ
เจ้าหัวมาเลย
โอเค
ทุกคนตอนนี้เนาะเราก็ได้เตรียม
ผู้แพ้
อุปกรณ์
กับผู้แพ้
บทลงโทษกับผู้แพ้แล้วนะทุกคนเนาะวันนี้สิมาหมุนสาวๆกันจักสองสามฮอบนะ
เดี๋ยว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 ปกติอัตตานี่ผมก็เห็นอยู่แล้วนี่ไม่หมุนอยู่บ่
เอาบ่หมุนกันได้เอาบ่หมุนกันได้
ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะ
ยังให้หมุน
โอเคบ่หมุนกันได้สามารถถ้าสิลงโทษกันเลยเนาะอยู่ซื่อๆนะอย่าติ่งนะ
อยู่ซื่อนะคะ
เอาพร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
เดี๋ยว
เอาผู้หนึ่งก่อนบ่
เอาบอพร้อมกัน
บ่พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยเด้อ
เอา
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่พร้อมยังบ่พร้อม
ฮะ บ่
ให้เบิ่งก่อนก็บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้
เผาเปิดตาเด้อ
ห้ามเด้อ
แล้ว
ห้าม
สิเปิดเอง
ห้ามเปิดเองสิเปิดให้
เอา
คันเปิดแล้วสิบทลงโทษอีกบาทหนึ่งไหน โอเคเนาะเอานับเลย
หนึ่ง สองสาม
ตาย
มาออกเลยออกเลย
ว่า
ไปยืนอยู่บนตู้ยืนอยู่บน
ออาบน้ำเลยมั้ย เดี๋ยวตู้อยากถามเนี่ยอันเป็นอย่างตู้คือต่ำแพ้ บ่ตู้อยากถาม
คนนั้นเลยถามคนนั้นเลย
ดูด้วย ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
อันตะก้องลำเอียงทุกคนตะก้องลำเอียง
ทุกคน
แต่ว่าเปียก
เสื้อซูซีฟ เออมีเสื้อซูซีฟอีกเนาะ
โอ้ธรรมดาเอาเสื้อชูชีบอกเฮ็ดพิษนะใช่ไหมนี่
นั่นเลย
กระเปียกนะ
บอกแต่ให้อภัยเนี่ย
เดี๋ยวเบิกสภาพเนี่ย
มาอาบน้ำรอบสองเนาะสิเจ้า
หากะบอกไปคนนี้ค่ะหากะอาบน้ำแล้วหากะอาบน้ำสักหัวบอประเด็นนะทุกคน
หัวคอยมาค่ะ
ประเด็นคือทุกคนผู้นี้เนาะผู้นี้บ่ได้แม่นบนลงโทษผู้นี้บ่ได้ดื้อลงโทษคนแต่เบิ่ง
แล้วเปียก
จ้า
อย่านะ อย่าทำนะ อย่านะ แสบตา แสบตา
โอเคโอเคมานี่มานี่มานี่
ทุกคนเนาะวันนี้พวกเราก็ได้ลงโทษคนที่แพ้ไปแล้วทุกคนซึ่งเป็นมักโป่งใส่น้ำแล้วก็แป้งเองเนาะแบบจุกๆไปเลยนะ
น้องนาง
ฮะ
เป็นอย่าง
โมโมอ่ะสอบถามนางขอสอบถามความรู้สึกนี้เป็นจังไดเนาะ
อันกับม่วนดีทุกคนกับโบเป็นอย่างเนาะกับเป็นกำลังใจให้ตูด้วยเด้อ
อ่ะผู้นี้ได้เป็นจังได
เป็นจังไหนเซอร์ไพรส์อย่างใหญ่เลยเนาะอาบน้ำหากะมา
ผู้มาใหม่เนาะผู้มา
แบบมาเปียกอีกรอบสองอีกทาแป้งให้อีก
หับน้องใหม่นะครับน้องใหม่แบบจุกๆเลย
แบบ
เดี๋ยวและตู้สัตว์น้องเก่าคือลงโทษตู้แบบนี้
คนเก่าต้องจัดหนักๆนะทุกคน
บ่ได้เดี๋ยวน้องนางนึง
มื้อนี้กะ
มื้อ
ถือว่าคักเนาะ
นั้นมาเก็ตตัวใหม่อีก
เดี๋ยวเมื่อแม่กระถามแล้วเนาะสุเจ้าอาบน้ำหากออกไปพัดมาพัดเปียกอีกแล้ว
มองง่ายๆคือเฮารีสงกรานต์เลยเนาะ
แม่น
เฮารีสงกรานต์มานี่
โควิดเดย์ก็สิประมาณนี้ <laughs> ลิ้น3-4 คน
เนาะแม่น
ทุกคนคลิปนี้นางกะขอจบเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ก็ม่วนหลายเนาะ
ม่วน
ม่วนหลาย
ม่วนหลังไม่มีมวย
สะใจบ่
หลังไม่ต้องมีมวย
เอาว่าจะไปหลังไม่เจอกัน
โอ้ยแต่ยาน ถ้าไผมากคลิปนี้ทุกคนกะ แบบอยากให้พวกเฮาสี่คนร่วมโตกันอีกหรือว่าอยากให้ลินเกมอีกทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเด้อทุกคนคลิปนี้เลย ถ้าผลต้อนรับดีเนาะเราจะมาลินเกมอีก
อันเสียดายแต่เอ้ยตายเนาะเอ้ยตายบ่อยู่นำหั้นนะทุกคนถ้าเอ้ยตายอยู่นำแห่งสิม่วนกว่านี้
พัดอะไรซะเนาะบางทีเจ้าชนะกันเลยนะ
อันเอ้ยตายเพิ่นบ่อยู่เลยบ่นี้เอ้ยตายเพิ่นข้าไปอันคั่วหมูทุกคนเลยคั่วหมูไปแล้วเฮ็ดได้ซาชีวิตช่วงที่โควิดหั้นนะ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
แบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสบ่แม่นแนวนั้นมึงมีของกินกินมึงมีของกินกินทุกคนไปหารับจ้างเพิ่นว่าค่ะ
หนาวเด้หนาวแทนเด้หนาวเด้
ทุกคนก่อนจากกันไปเนาะนางจากให้เอื่อยๆฝากส่องกันเลยเริ่มจากเอื้อยใหญ่ของเขา
โอ้ยทุกคนทุกขอภาคกัน <laughs> ช่องโซยน้องสาวเราขมวนเท่านี้เด้อฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โซยน้องสาวเราขมวนหน่อยเด้อน้องนาหาเอาตู้มาทรมานมื้อนี้
บ่แม่มันเป็นกติกาแล้วก็เป็นเกมนะทุกคนผู้นี้เนาะคนที่แพ้
ข่อยบ่มีช่อง YouTube เนาะฝากอัน Facebook เนาะอัน
Facebook
นางน้อย PTN เป็นภาษาอังกฤษเนาะสุเจ้า
นางน้อย PTN ทุกคนฝาก
ทุกคน
FCI ทุกคนเนาะเข้าไปติดตามทั้งสองสาวเนาะแล้วก็ทีมชนะของเราก็คือ
ฝากติดตามซองน้องกิฟสาราในทุกคนมือนี้ชนะโว้ย
เจอกันหลังไม้
แต่ว่าชนะแต่แบบเบิ่งเบิ่งเสือ
กับโบต่างอย่างนะเพราะว่าแป้งกระถือคือเดียว
ได้ยังน้ำในนี่นี่เฮาต้องจับไว้เด้
อย่าลืมไปทุกคนอย่าลืมไปติดตาม
เดี๋ยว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 ไม่นะจ๊ะ <laughs> ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะพวกเราทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจของพวกเราด้วยทุกคน
อย่าลืมเลยทุกคน
ฝากไปติดตามสาวๆทั้ง 3 คนได้เลย
FC น้องนางกับน้องกิฟมาหารโซยน้องสาวลา
ขโมยไม่ได้นะขโมยไม่ได้นะ
อย่าไปเบิร์ดนะอย่าไปเบิร์ดอยู่น้ำนางก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนขอบใจ บ๊ายบาย
ชนะแล้ว
ชนะเลยนะ
มาเจอกัน